พี่น้องครับ มากินข้าวแตน น้ำแตงโมนะครับน้ำกัน
เขาแต่เราแต่โม่ทีนี่
ข้าวแตนน้ำแตงโมมื้อวานนี้
คือว่ามีน้ำตาล
มื้อวานนี้แม่ไหมเพิ่นฝากมาให้พอดีเพิ่นโทรหาผมว่าติด เพราะว่าผมปิดเครื่องออกไปหาพระอีตู หักหาอันกะเพรามาผัดอัน มาผัดอันกะเพราให้ลูก แต่ที่นี่ ยายนางเพิ่นก็เลย แวะเอามาฝากไว้น้ำเจบ่ยามมื้อคืนโทรหาผมครับ ว่า อาจารย์แม่ไหมฝาก ข้าวแตนน้ำแตงโมมาให้เด้อพะนะ อยู่ร้านเจบ่ล่ะหนูไปไว้ร้านเจบ่พะนะน้องว่าลูกสาวยายนาง มาหากันกับบ่มีหยังหรอกพี่น้องครับก็แค่ว่าใกล้มือเลขสิออกแล้วมันก็ต่างคนต่างฝันดี เจว่าเพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นได้กินเหล้ากินยาเขาแพงเหล้าแพงยาให้กินหมดคืนแล้วก็มี ผู้บ่าว
มัก
มามัก
มา
เป็นผู้บ่าวร้านทองมามักเอาทองหยองเอาทองเอาหยองให้เต็ม มือเต็มแขนเอาให้อันเจบ่
จ้า
ปาที่นี่ต่อมาเพิ่นยายนางฝันว่า ไปแต่งงานป่วยดอกไปกินเขาค่ะคือกันยายนางเลย ปาที่นี่เพิ่นมีผู้บ่าวมามักพะนะผู้บ่าวมากอดยายพะนะว่า อาทิตย์ล่าสุดครับพี่น้องครับเมื่อคืนผมก็ฝันเนี่ยฝันว่าไปบ้านป่า บ้านป่ากะได้เบิดคืน บ้านป่าได้หลายครับ แจกคนแซวซาแม่บ้านป่าแม่
ถือแล้วซื้ออะไรล่ะเถ่า
มันก็เข้าเลยตัวเลขอันวางสันมันบ่ ว่าเว้าหลายหรอกพี่น้อง เดี๋ยวสิว่าสองคนนี่งมง่ายอีก
แม่ งั้นก็งมง่ายตลอดเลยมาเบื่อเดียว เอิ้นเบาๆเนาะ
ไว้ซะบ่ล่ะเรื่องเลข ไว้ ขายหมดทุกตัวนี่
เหนือกับเบิร์ด
ความเมื่อวานนี่ตลาดนัดอยู่หันพี่น้อง
ขายไปแล้วทุกท่าน
นั่งกินขนมร่วมกันคนผ่านไปผ่านมาก็เลี้ยวเบิ่งเนาะ เขาอิจฉาบ่
ผู้บ่าวสาวคุยกันจังซี่
เห็นผู้บ่าวผู้สาวคุยกันอิจฉาบ่
ไม่มีทองเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งกล้องนะครับ โอ้ของผมจะไปตัดผมไหมบ่
จ้า
จักบาท
40 40 บาท
40
บาทยังโลก
อัน น่วงเงินเหรียญหาแลกเอาบ่
ฮะ
เงินเหรียญบาท
เป็นหยัง
เหรียญบาทไปไหน
มันแลกเงินใบ
โอ้ คนเอาเงินเหรียญบาทมาแลกเงินใบ
ไม่อยากให้หยัง มันมีอยู่
เงินหลายบาทหลายพวดเงินบาท
เงินเหรียญบาทมันหลายพวด
เป็นเงินกระดาษนั่งเงิน
ไปแลกร้านค้าง่ายๆแล้ว ว่าสั่งกับปั๊มน้ำมันมันวะมาปั๊มน้ำมันคือเก่าหั่นล่ะ
เที่ยงจะด่าเลยล่ะ
อืม
เพราะว่าเรียกอะไรว่าพี่น้อยมันน้อยอยู่
อืม อืม อืม
เอามันน้อยมันน้อยมันน้อยเพราะมันเก็บง่าย
เพิ่นเอาเงินบาทมาแลกเงินใบ แลกซ้ำไหนก็ให้ซ้ำนั้นตัวมันวะ แลกร้อยก็ให้ร้อยบ่
จ้า
อืม
ข้าวมันน้อย
อืมคือบ่แลกไว้เนี่ยล่ะขายของดีอ่ะ
ราคาแรกราคาถือนั่นเหรียญบาท
อืม พี่น้องครับเดี๋ยวสิปล่อยให้เจบ่เว้ากับพี่น้องเด้ออยากเว้าหยังก็เว้าโลด
ว่าไงอ่ะ
เว้าโลดตัว
ขันผู้งามปะเถ่า
ผู้งาม เฮ
ขันขึ้นตาทางหนัง้คมเถ่า
ยเนาะ
ขันผู้งามแท้
เพิ่นว่าจั่งซี้เด้เพิ่นว่า บ่ผู้จบแต่เข้าตัดได้ก็บ่งามดอกผม
งามกว่ายะมีผัวแล้ว มีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้ว ปีนี้ได้จักคนละแฟนครับ
หลายคน
พี่น้องครับผู้ใดอยาก ได้ข้าวแตนน้ำแตงโมเลยครับเด้อไปบ้านหนองงิ้วครับเพิ่นขายถุงละ20 บาทนะครับ
เขาจะก็ผู้ใช้น้ำตาลเท่า
บ่ใส่น้ำอ้อยแทนตัว
ไม่เกี่ยวน้ำตาลใช่
ใส่น้ำอ้อยแทน รถมาขายยังไงเนาะอยู่นี่
หาบัตรยืมหน่อยนะ บอกละเบาๆ พักอยู่
เขาเจ้ามาขายของ
ให้ขายพริกกับเกีย
มาขายของมาขายให้แม่ค้าเนาะ
ก็ขายมี
โอ้ยค้าเนาะ
ตอนนี้เราอยู่
เบ้าแม่อยากฝากความไปหาผู้ใดอ่ะ
ไม่ได้ฟ้าไป
ฝากความไปหาสมุเบา แซ่บเลยเนาะแซ่บแต่ว่ามันมีหลายสี
มันกรอบเยอะ มันกรอบเยอะ
พี่น้องครับแซ่บอยู่ ขอบคุณใหม่ๆหลายๆเด้อกับลุงศักดิ์
เอาคุยไม่หลายเด้อขนมเนี่ยมาอยู่บ้านไหน
ใหม่ๆก็อยู่บ้านน้องอยู่ครับ
จี
ยายนางก็ไปปั้นเขาน้ำเพิ่นนี่ล่ะไปปั้นเขาตาก
จี เขาไปเรียนมาแล้วสั่ง
จากยายนางมือละ1,500
แล้วเขาไม่ใช่ เขาไม่ใช่บัตรจี
บ่แล้วเขามาจะไป นี่เขาก็เอามาตั้งแต่สั่งมาเนาะเขาต้องเขาย่างดีได้ปั้น
เจี
แล้วปั้นแล้วเอามาทอด เขาเอิ้นข้าวแตนน้ำแตงโมผสมกับน้ำแตงโม
เขาคือไป เขาคือไปเฮ็ดช่วงคนร้านค้า
ส่งตัว
เจี
ส่งหอนนอกพุ่นน่ะ
เจี
ขายบ่ทันเฮ็ดบ่ทัน
แจม แจมของเราอยู่ แจมของเราอยู่
แซ่บตัวพี่น้องครับแซ่บไม่กินข้าวแตนน้ำโมกันครับ มือมันออกแค่ว่า
มันกรอบดี
เอาข้าวแตนน้ำแตงโมมากูพญายว่ากินซื้อครับ กูพญายว่าเรากิน เห็นตัดผมไม่เห็นหรอก ไปตัดร้านไหน ร้านไหนครับ
ทำที่บ้านน่ะ ร้าน20 บาทกับนี่
พี่น้องครับคลิปนี้ก็เสียใบสำนีละมันมีอย่างหลายดอก แค่ว่ามาสอนความฝัน สู่กันฟังซื่อ ว่าต่างคนต่างฝันดีครับ หลังจากที่ไปเอาเลข ไปเอาหวย
บอก
อยู่ที่ จอมปลวกหน้าผู้สาหน้ายายนางครับจอมปลวกที่เป็นพระพุทธรูปครับ งวดที่หนึ่งเพิ่นก็ให้ถูก งวดที่สองเพิ่นก็ให้ถูกงวดที่สามนี่ธูปแตกครับพี่น้องครับ แล้วก็ออกข้างหลังบนออกข้างหน้าธูปนะครับ แล้วผู้จุดกะเบิ่งท่านครับพี่น้อง
แต่ก็ว่า
ผู้จุดเบิ่งท่านว่าเป็นสี่ในบักงาตัวนั้นน่ะ
เขาเอียงดำๆเนี่ย
มันบักเห็บเด้
นี่เขาเรียกว่าจริง เอออันอย่างเงี้ย
ผู้จุดเบิ่งท่านครับ เห็น เป็น402ครับพี่น้อง ใส่วิจารณญาณในการชมนะครับเด้อเดี๋ยววันที่หนึ่งที่สี่ห้อนี่ก็ขอให้พี่น้องสุขุมก้นครับ จงโชคดีกันแล้วกันนะครับ ถ้าเลขถูกงวดนี้รับรองว่าเจว่าดังคักเลย
จ้า จ้า
ดังเพราะหยังดังเพราะว่าไปหาเลขมา
402 นะ 02 04นะ
วื้
จ้าเอาเท่านั้นละ
วื้
ที่บอก 02 03 04
บัดที่นี่เขาเจ้าว่าเจ้าเฮ็ดหมันแล้วเนาะเจ้าเฮ็ดหมันแล้วคือมีท้องบัดที่นี่เฮ็ดอันเขาเอิ้นหยังก็ใส่ห่วงแล้วคือมี ท้องนะห่วงมันหลุดพี่น้องครับไหมมันขาด <laughs> ไปแล้วครับอยู่ดีมีแห้สุขคนความเจ็บจะแสดงความไข่จะสมีครับใส่วิจารณญาณในการชมนะพี่น้องเด้อครับเอาวันที่1
ก็
กรกฎาคมที่ถึงนี้อีก3 มื้อครับอีก3 มื้อขอให้พี่น้องโชคดีครับ
คือบอกแต่เท่า
กับ402จะไปซื้อลายเด้อล่ะ
คือบอกกันแท้
<laughs> บ๊ายบาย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 เกียร์บ๊ายบาย
คือบอกเขาเจ้าดีแต่เท่า
โอ้ยเดี๋ยวบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายเนี่ย
คือบอกเการถ
โอ้ยน้อง จะหยิกเอาได้แหละ
บอกเการถ